แง่เลยไม่มี
บ้านกูอยู่บนต้นไม้
บาเปล่า
มันก็สร้างได้นะ
หนูเคยสร้างหมดแล้ว
แหมมันต้นไม้มันเคยสร้างมาก่อนนี่รู้หรือเปล่า
กูสร้างกัน
เราเรียกว่าไปจนภัยหายน่ะหนูคือมันต้นยอมนะไม้
หนูสร้างตกลงมาขึ้นไม่ได้เลย
เดี๋ยว ที่นี่ไม่มีหินเหรอ
บันไดหาย ใครเก็บไปมั้ย
ฮะ ที่นี่มีหินแค่เนี้ย
ทิ้งไว้ไหนก็ไม่ เห็น
เกาะนี่ไม่มีหินวะ
ขึ้นไม่ได้ ต้องสร้างบ้านข้างล่างใหม่อ่ะ
กล้วยไม่พอมั้ย
ออกมา
เนี่ย เหี้ย มันโกงไง
โอ้โหมันเรียนโคตรน้อย
เสียงมันก็ตกลงอ่ะ
ลึกไอ้ห่าไม่ตกแล้ว แค่นี้พอละ
สี่ไปไหนนะ รถอยู่ไหน
กำลังหาแร่อยู่ใต้ดิน
เฮ้ยผมไป ฝั่งนู้นดีกว่า
ไปนะ ขอไฟพึ่งไป ขอภูเขาไฟแล้วต้องเตรียมตัวให้พร้อมกัน จะไป เกาะมุ่งหมายแล้วไปก็คือว่าจะเป็นเกาะไอ้นั่น เกาะทะเลทรายไม่ใช่ทะเลทรายเกาะต้นไม้มีอันเนี้ย
เฮ้ย คอมอะ
อยู่ซ้ายมือเราอะตามได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเจียวเจียว
โอเค นี่
ไม่มา
มีหมาหาแล้วกันนะ ว้าว
โกงไอ้สัตว์ รู้ เฮ้ย เจออะไรมั่ง
แค่นั้นเฉย ตกหลุมอวกาศ
ในบอกแล้ว
ไอ้ยังมันตกเร็วจังวะแล้วขออภัยนะจริงๆด้วยนะไม่อยากตายไม่อยากซื้อของอ่ะ
เหี้ย
ตกใจเลยเหี้ยตกโลก ขออภัยจริงๆนะ จริงๆจริง
คุยกับใครนะ
มันไม่ ทีมั้ง
บอกเลยมึง
โมโม
เดี๋ยวมาเข้ามานะ
พี่โมโมคืออะไร
เฮ้ยกล้วยคนเล่นดิ
พี่รู้ไหมโมโมคืออะไร
เอ้ยสัตว์ของดีอ่ะ
โม
ไม่สนหรอก
ของดีในวิชั่นของดี
โมโมก็เห็น
ถ้าหายนะไม่รู้หรอก
ผีจิ้มอะไรน่ะ เจ็บอะไร โมโม
แล้วก็ปิดเหมือนเดิม
เจ๋งเจ๋ง
โอเคให้กลับมาต่อโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
เหมือนพี่มุกเอ็กอะ ไอ้นนท์ใช่ปะล่ะไอ้นนท์เป็นผู้หญิง
แค่ว่า
ไอ้นั่น
จำเอาไว้ฮะเวลาขุดแล้ว
พี่มด ไปจับโมโมไอ้นนท์
ห้ามขุดแล้วลงไปขุดแล้วดูก่อนค่อยลงนะฮะจำไว้คำนี้เอาไว้ฮะท่านผู้
ไอ้นนท์ผู้หญิงอะเล่นน้ำพี่ขวัญ
ไม่เหมือนคนบางคน
ชมทุกท่านด้วยนะ อันนี้มันรีบจัดนะฮะมันเพื่อหาแร่นะมันลนเกินไปฮะ ดูตรงนั้นหน่อยเดี๋ยวตก
กูรู้แล้ว ไหนที่
เห็นไหมดูตรงนั้นน่ะ เอ้ยอย่าโกงไอ้สัตว์เอายัง ออกเข้ามาเลย อุดที่ตรงนั้นน่ะตกตาย โอ้ย <laughs> ไอออกเข้าใหม่ดิ
จะออก
ห้ามโกงของอะไรงั้นไอ้สัตว์ บอกให้เพิ่งเข้ามาไม่ได้ปรับเลย เดี๋ยวต้องออกดิรู้แล้วทำไมไม่เปลี่ยนต้องออกด้วย
มันเล่นยี่หลัง โอ้โหจะโกงไฟแล้วหน่อย หายต้อง ไอ้ทีมจะเล่นไหมนะ
เข้ามาเข้ามา
ขึ้นยังขึ้นยัง
ขึ้นแล้วเอามาแล้ว แล้วทำอาวุธอีก
แบตรั่วเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
29
เหลือ23
Night vision เก็บไปก่อน ฮัลโหล น่าจะประมาณ5คลิปได้แหละก่อนจะจบ ทำดาบยังทำดาบยังทำให้ไหมดาบ
จริงครับเจ๋งจังวะ
เอาเฮีย
ขอดูที่ครับอ่ะ
เอาเฮียเอาสติ๊กมานี่ ปึ๊บ
ไหนดาบ
นี่ไงดาบ
ไหนวะ นี่
นี่คง
เป็นประโชคชะตา
ให้เธอกลับมา เผาธนูแม่งเลยแต่ธนูจะพังละ
เออ
เผาเลยเด้อ
เผาไก่
เอาธนูเป็นเชื้อเพลิงเผาไม้ มีไม้ไหม เอาใส่ไม่ได้ปะ มันต้องใช้ไม้นั่นไม้เต็มเลย
เฮ้ย เราเกิดมา
<sighs> ปึ๊บ เอา
เดี๋ยวเผาได้อยู่ โหคนดี ดูสิเจ้าไม่น่า
อ๋อผ่านไง อ้าวมาจากไหนผ่านอย่างนั้นนะ
นี่ หัวใจ
แต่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  นี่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 
ไปสวีเอื้อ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 
เอื้องเอื้องจริง ตอนนี้ก็ช้าไอ้มืดแล้ว ก็กลับบ้านไปนอน
ลอยไป
กามเบอุ้ยพุ่มไอ้พุ่มอุ้ยซอมบี้ตาย ยังไม่ได้ยืนเลย มาดิมาดิ มานี่มา ตามมาตามมา จะสู้ซอมบี้โดยไม่ใช้ดาบเว้ยโดยจะใช้แค่มือแค่ตีทีเดียว ดูดูดูอุ้ยอุ้ยสองตัว โง่ไปซะ มือชนะได้ซอมบี้กระจอกกระจอกเลยจริงๆแล้ว
โว้ย กระจอกกระจอกยังไงได้จะ
ซอมบี้กระจอกกระจอกนะ
ไม่เหลือเลย ก็ไม่เป็น
ตายหมดเลย ซอมบี้มันเยอะป่ะ ไม่กระจอกแล้วตอนนี้ ใช้มือชนะได้ซอมบี้ กระจอกกระจอก ถ้าเป็น skeleton ก็น่าต้องใช้ดาบ ไปกลับบ้าน
ตายด้วย
ต่อไปก็คือเกาะน้ำแข็งไหมเหมือนเดิม เดี๋ยวขอขุดบล็อกเลยกัน ค่อยกลับบ้าน
ว่า
อุ้ย ตาย
บ้านนั้น
แต่ขุดบล็อกเลยกัน ปั๊บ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  ปั๊บ ปั๊บ ยังไม่ถึงเหรอ บล็อกเหล็กจ้ามาฉันขุดเถอะ
ลอยไป
นอนเลยมั้ง
หัวใจ ลูก
อ้าวเฮ้ย
มาสักทีก็
บล็อกเหล็กบล็อกเหล็ก หิวข้าววะกินก่อน ติด hunger เลยเนื้อซอมบี้
คืออะไรนะ ไอ้ที่มันลดหลอดอาหารนะ มันเนื้อซอมบี้มันชอบลดหลอดอาหาร
ต้องกดชิปกินนะมันจะโอกาสไม่มันจะโอกาสไม่เป็นประมาณ 2%อ่ะ กดย่ออ่ะแล้วกินอ่ะ
เออเออเออ
ถ้าตัวพี่เอไม่เป็นคนเป็นตัวซอมบี้
ดูด้วย
ทุย ฆ่ามันดิ
ไม่เป็นหน้ากากนะ
อ้าว
เป็นตัวซอมบี้และ
ไม่เป็นนะ
ไม่เป็น
ข้ายังไม่อยากกินเนื้อเดี๋ยวได้กินเนื้อซอมบี้ก่อน โหยอดแม่งโคตรสูงอะเจอ
ประตู
ฮะ
ซอมบี้ทุบประตู
เจอแล้วบล็อกเหล็กว้าว บล็อกเหล็ก
เว้ย
บล็อกเหล็ก ทำดาบเหล็กคนละเล่มได้ เจอกล่อง เจอโมซี่โมสโตนแล้วก็เจอเมลอน8 อัน ทำอะไรนะ
มีซอมบี้ ตลกไม่กลัว
สบาย
ไม่รู้
โอ้ creeper ใจเย็นฉันจะตาย
ไปเรียนนี่ไอ้ควาย
ซอมบี้
เฉย
คุย
เวยอะไรเรา เนี่ยกูจำได้กูเคยหนีเข้ามาเนี่ย
เฮ้ย
เวยอะไรวะ เวยอะไร
เฮ้ย
ขึ้นได้ของกูเปล่า
ประตูบ้านพังอีก
พังก็พังไปดิไม่ใช่ประตูบ้านกูเว้ย
กลัวกลัว เสร็จแล้ว
อะไรควาย
อีกกล้วยเดี๋ยวบ้านพังเฮ้ยประตูบ้านพัง กูก็ตาย รอดเดียว
ไม่ต้องเข้าเลย
นอนกัน โอ้
ตัวขอเล่นมั่งดิ
โอเคนะสำหรับวันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะ
อ้าวที่บาย
เดี๋ยว part หน้าเราจะไปบุก
ไอ้ที่เปิดกับจับว่าไอ้คลิปตรงนี้แหละ
ฮะ แล้วแต่ดิ part หน้าจะไปบุกน้ำแข็งกันนะแล้วตอนนี้ ไปไหน สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไอ้เหี้ย